ลมคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์อย่างมหัศจรรย์ ลมพัดไปพัดมารอบตัวเรา แต่ละพื้นที่ก็มีความแรงของลมที่ไม่เท่ากัน และด้วยความแรงของลมนี่เอง จึงเป็นที่มาของการกำเนิดพลังงานทดแทนที่ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบิดาแห่งพลังงานของไทย ทรงมองเห็นว่าอยากทำให้ประเทศไทยผลิตพลังงานใช้เองได้ ทรงคิดค้นพลังงานทดแทนในที่ส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ทรงเริ่มต้นพลังงานจากกังหันลม มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าในหลาย ๆ โครงการในพระราชดำริ เช่นเดียวกับที่นี่ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเทศบาลตำบลปลายพญาจังหวัดกระบี่
ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของเทศบาลเราเนี่ยนะมันเป็นเนินสูงพอเป็นเนินสูงปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าลมมันพัดผ่านทุกวันเรารู้ว่ามันเป็นพลังงานเอามาติดตั้งกังหันลมแล้วให้ให้กังหันลมเนี่ยสามารถที่จะหมุนรอบแล้วก็ดึงน้ำในสระที่เรามีอยู่มาใช้เพื่อต้องการรดน้ำต้นไม้ในสวนสาธารณะของเทศบาลซึ่งมีอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่สิบ ไร่เนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ต้องใช้พลังงานน้ำมันแต่เราใช้พลังงานลมซึ่งมันมันมาโดยธรรมชาติของมันเอง
เทศบาลตำบลปลายพญาสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้จริง ด้วยภูมิประเทศที่เป็นเนินสูง กระแสลมพัดแรงในทุกๆวัน
หลักการง่ายๆโดยธรรมชาติง่ายๆเลยนะครับก็คือเมื่อมีลมเกิดขึ้นมานะครับกังหันที่รับลมก็จะหมุนพอหมุนนะครับแกนคันโยกคันชักก็จะทำงานนะครับคันโยกทำงานคันชักทำงานนะครับก็จะสูบน้ำเหล่านี้นะครับผ่านท่อที่เราวางไว้ไปเก็บไว้ในถังน้ำบนดินแล้วก็เวลาเราใช้นะครับเราก็จะเปิดวาล์วถังน้ำบนดินก็จะใช้ออกไปทางสปริงเกอร์ที่เราวางไว้ทั้งระบบนะครับและก็ใช้งานได้จริงแล้วก็ประหยัดไฟฟ้าได้จริงประหยัดทั้งน้ำประหยัดทั้งไฟนี่ประหยัดทั้งคู่ครับ
พระมหากรุณาธิคุณด้านพลังงานและการพึ่งพาตนเอง พึ่งพาสิ่งรอบด้านอย่างลม มาผลิตเป็นพลังงานใช้เองอย่างเห็นผล เป็นพลังงานที่สะอาดที่ใช้ได้ไม่มีวันหมด จนนำมาซึ่งความสุขและรอยยิ้มแก่ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง